กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะครับ เป็นวันที่ 18 เดือนมิถุนายน 2567 นะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันกะตรงกับขึ้น 12 ค่ำนะครับ เดือน 7 ครับผม อ้าว เข้าฤดูกาลหน้าฝนเนาะครับเนาะ อ้าว ฝนตกแน่บ่ตกแน่ครับ ช่วงนี้ทางบ้านแอดฝนงดนะครับเนาะ บ่ทันได้ตกก็หลังที่ 20 แล้วครับ ฟังข่าว ฟังข่าวเพิ่นเนาะ เอา มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยนะครับ มื้อนี้มีแต่ฮานอยอย่างเดียวเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานก็เข้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ 53 ครับ แล้วก็ผู้ใดนำไปพิจารณาลาวก็น่าจะเข้าอยู่ 12 นะครับเนาะ เอา ผู้ใดติดตามแนวทางแอดก็คงสิโชคสิหมานกันไปครับผม เอา สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้ให้คือเก่าเด้อครับเด้อครับ สายวิ่งสายรูดครับ ให้ไปทาง 6 ครับ มื้อนี้ครับ 6 เด้อครับเด้อ เอา ส่วน 2 ตัวครับ จับคู่ออกมาให้ครับ 2 ตัวก็ได้แก่ 09 ครับ 09 19 ครับ 01 ครับ 01 56 ครับ 56 66 ครับ 27 ครับ 27 นะ เอา นี่คือ 2 ตัวเนาะ ส่วน 3 ตัวครับ 3 ตัวก็ให้ไปทาง 119 ครับ 119 627 ครับ 627 ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดนะครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้ไปทางพุ้นนะครับเด้อ 19 ครับ 19 กับ 56 ครับ แล้วก็ 27 นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวครับ มื้อนี้ให้กันคือเก่าครับ 119 ครับ 119 เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับ คลิปนี้ย้ำคือเก่าเด้อครับเด้อ บ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ ให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ เดี๋ยวนี้แอดมีธุระนะครับ เดี๋ยวไปหาจักบาทก่อน เอา โชคหมานคือเก่านะครับเด้อ บนทั้งล่าง เอา โชคดีสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ